สวัสดีครับ ผมโทนี่–ณัฐวัฒน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One Pic Podcast รายการที่จะพูดถึงเรื่องมุมมองศิลปะ แนวความคิดแบบครีเอทีฟและเบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านรูปภาพเพียงรูปเดียวครับ วันนี้เรามาอยู่กับ EP ที่มีชื่อว่า ภาพคอลลาจจากกว่า 800 ภาพของ David Hockney วันนี้ครับผมอยากจะเอาภาพถ่ายภาพหนึ่งนะครับมาคุยด้วยกัน เป็นภาพถ่ายที่ไม่ได้ถ่ายมาด้วยสายตาของช่างภาพแค่เท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังถูกถ่ายมาด้วยสายตาของคนที่เป็นจิตรกร ใน EP ที่แล้วครับผมพูดถึงภาพดาเลียทอมิคัสนะครับที่ถูกถ่ายโดยช่างภาพที่ชื่อว่าฟิลิปฮอสแมนแล้วก็มีนายแบบอยู่ในนั้นนะครับก็คือซาวาดอร์ดาลีก็เป็นภาพถ่ายที่มาจากการช่วยเหลือจากคนสองคนนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงภาพถ่ายที่ถ่ายโดยจิตรกรนะครับเป็นภาพถ่ายจากจิตรกรคนเดียวเลยนะครับเวลาคุณผู้ฟังมองจ้องเข้าไปในภาพถ่ายภาพนี้ครับในวินาทีแรกคุณผู้ฟังอาจจะมองว่ามันก็เป็นภาพถนนตามปกตินะครับแต่ว่าเมื่อลองจ้องเข้าไปสักพักหนึ่งครับคุณผู้ฟังจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับมันมีอะไรที่มันแปลกตามันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยมันเป็นถนนก็จริงมันเป็นท้องฟ้าก็จริงมันเป็นภาพวิวภาพหนึ่งก็จริงแต่ว่าองค์ประกอบในแต่ละส่วนครับมันกลับดูบิดเบือนนะครับดูไม่เหมือนกับมุมมองที่เราคุ้นเคยนี่นะครับเป็นงานภาพถ่ายจากศิลปินผู้ที่เพ้นงาน painting ที่แพงที่สุดในโลกสำหรับ artist ที่ยังมีชีวิตอยู่ครับอยู่ในอันดับ2นะครับถ้าเกิดพูดถึงงานศิลปะทุกแขนงนะรองลงมาจากเจฟคูนนะครับที่ทำประติมากรรมรูปกระต่ายเขาคนนั้นที่เป็นเจ้าของผลงานภาพถ่ายภาพนี้ก็คือ David Hockney เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า David Hockney คือใครแล้วภาพถ่ายภาพนี้มีที่มายังไงบ้างครับ David Hockney ครับเป็นหนึ่งในศิลปินป๊อปอาร์ตที่โด่งดังที่สุดของอังกฤษที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงวงการศิลปะนะครับตั้งแต่ปี 1960 ครับ ในปี 2011 ครับที่ London Art Fair ศิลปินชาวอังกฤษนะครับเป็นพันคนเลยเนี่ยโหวตให้เดวิดเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดตลอดกาลเป็นจิตรกรนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ทำงาน painting ที่แพงที่สุดในโลกในราคา 90.3 ล้านดอลลาร์เขาโด่งดังในฐานะจิตรกรครับแต่ว่านอกจากงานจิตรกรรมที่เขาทำแล้วครับเขาก็ยังทำงานอื่นๆด้วยครับอย่างการเป็นช่างภาพนะครับการเป็นคนเขียนแบบการเป็นช่างพิมพ์แล้วก็เป็นคนออกแบบเวทีครับ งานของเดวิดครับจะมีความโดดเด่นนะฮะในเรื่องของ perspective ที่ไม่เหมือนใครเดวิดครับไม่ได้ต้องการที่จะบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในภาพถ่ายเท่านั้นครับเขานะครับต้องการที่จะบันทึกประสบการณ์ในตอนที่เขาถ่ายภาพถ่ายเหล่านั้นด้วยเช่นกันครับ David Hockney ครับเกิดในปีคศ 1937 ที่เมืองแบรดฟอร์ดประเทศอังกฤษครับ เป็นลูกคนที่ 4 นะครับจากทั้งหมด 5 คน เป็นเด็กที่เรียนเก่งครับ สอบชิงทุนเข้าโรงเรียนดีๆ ได้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ รู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยชอบทำงานศิลปะตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าในเมืองแบรดฟอร์ดที่เขาอยู่เนี่ยครับเขาก็บอกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับสำหรับคนอย่างเขาไปซะหน่อย มันมีความไร้ชีวิตชีวา ไม่ค่อยมีงานศิลปะดีๆให้เสพครับ คือถ้าเกิดลองคิดดูดีๆ มันก็คือต่างจังหวัดในช่วงปี 1950 อย่างเงี้ยครับ เดวิดนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไปเรียนนะครับที่โรงเรียนในลอนดอน ซึ่งมันก็เปิดโลกให้กับเขามากๆครับ ในแง่ของสถานที่แล้วก็ทัศนคติของผู้คนที่อยู่ในที่ที่มีความทันสมัยกว่า เขาได้เรียนนะครับในโรงเรียนสอนศิลปะที่ Royal College of Art ที่ที่เขาบอกเลยว่าเขารู้สึกดีมากๆนะครับที่เขาได้มาเรียน เพราะเขาชอบครับเขาชอบ assignment ของที่นี่นะครับเขาชอบ assignment ทุกงานที่อาจารย์สั่งมาให้ ในเวลาที่เพื่อนๆของเขาพักนะครับเราก็จะได้เห็นเดวิดเนี่ยในเวลาหลังเลิกเรียนนะครับนั่งทำงานของตัวเองจน 4-5 ทุ่มทุกๆวันครับวันวันหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เวลาสัก 12 ชั่วโมงในการทำงานนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณแรกนะครับที่เราจะได้เห็นว่าเดวิดเนี่ยเขาทุ่มเทงานศิลปะเขามากแค่ไหน และความทุ่มเทตรงนั้นครับก็อยู่กับเขามาจนถึงทุกๆวันนี้ครับเขามี inspiration นะครับเป็นพิกัสโซนะครับเป็นมาทีสเป็นแฟรกโอนาดนะครับงานในช่วงแรกของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานประเภทนามธรรมครับดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างของสิ่งในชีวิตจริงมากนักครับมีความเป็น expressionism นะครับในช่วงปี 1961 ครับก็เป็นปีแรกๆที่เริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับเขาครับประจวบกับว่าช่วงนั้นเนี่ยป๊อปอาร์ตนะครับก็กำลังรุ่งครับงานที่มีสีสันของเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าไปได้ไกลเลยทีเดียวครับเขาขายงานของตัวเองนะครับได้ตั้งแต่ตอนที่เขายังเรียนอยู่ งานที่เป็นที่พูดถึงในช่วงแรกๆของเขานะครับก็จะมีความเป็น Rebels นะครับมีความเป็นศิลปินนักเสียดสีของเขานะครับในช่วงวัยรุ่น ก็จะมีงานอย่าง We Two Boys Together Clinging นะครับซึ่งก็เป็นงานที่เอา subject หลักที่สื่อถึงความเป็นเกย์มาใช้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าเดวิดเนี่ยเขาเป็นเกย์แล้วก็การเป็นเกย์ในประเทศอังกฤษในตอนนั้นครับก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายครับผม ต่อมาในปี 1962 ครับ มหาลัยที่เขาเรียนอยู่เนี่ยก็ปฏิเสธนะครับที่จะอนุมัติให้เดวิดเรียนจบ ถ้าเกิดเขาไม่ได้วาดภาพนูดของผู้หญิง พร้อมกับเขียน essay เกี่ยวกับงานนะครับ ซึ่งเดวิดเนี่ยก็ปฏิเสธการวาดรูปผู้หญิง แล้วก็หันไปวาดรูปผู้ชายแทนครับ พร้อมกับเขียนใน painting ด้วยนะครับว่า Life Painting for Diploma รูปวาดเพื่อปริญญาบัตรแถมยังไม่ได้เขียนคำอธิบายด้วยครับ เพราะเขานะครับเชื่อว่าคนเนี่ยควรจะรู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอะไร และงานของเขาครับก็ควรที่จะประเมินผ่านงานของเขาเพียงเท่านั้น ไม่ควรจะประเมินจากคำพูดหรือว่าคำอธิบาย ในขณะเดียวกันครับเพื่อเป็นการโต้แย้งนะครับเขาก็ไปทำใบจบนะครับใบปริญญาบัตรของตัวเองเนี่ยขึ้นมา พร้อมกับวาดภาพล้อเลียน principal นะครับด้วยซะเลย แล้วก็ทำ copy ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับขึ้นมา 50 กว่าชิ้น ซึ่งตอนนี้ครับก็ไปอยู่ใน museum ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดเป็นที่ไทยครับคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นมหาลัยที่ไทยเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ ที่นะครับก็จะไม่ให้ผ่านนะครับเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีนักเรียนนะครับอย่างเดวิดอยู่ในมหาลัยเนี่ยเดวิดก็อาจจะโดนไล่ออกด้วย เพราะว่าเขาก็อาจจะมองว่าเดวิดเนี่ยกำลังทำให้สถาบันการศึกษาเสียชื่อเสียงนะครับแต่ว่ามหาลัยของเขานะครับแทนที่เขาจะไล่ออกนะครับแต่ว่าเขากลับเห็นความ genius ของเดวิดครับเขาก็เลยอนุญาตให้เดวิดนะครับเรียนจบ แล้วก็ได้รับใบปริญญาบัตรโดยที่ไม่ต้องวาดภาพนูดของผู้หญิง แล้วก็ไม่ต้องเขียน essay เกี่ยวกับงานด้วยครับ ในวัย 24 ปีครับ เดวิดตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อเมริกา เพื่อไปตั้งต้นนะครับชีวิตการเป็นศิลปินของเขา ในตอนแรกครับเขาก็ไปอยู่ที่นิวยอร์กก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียตอนอายุ 26 ปี สิ่งที่เขานะครับรู้สึกชื่นชอบมากๆเลยในตอนนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่อบอุ่นนะครับแล้วก็mood ของภูมิประเทศที่ดูสว่างนะครับดูสดใสไม่เหมือนกับที่อังกฤษที่เขาเคยอยู่ subject ที่เขาให้ความสนใจมากที่สุดครับก็เลยเป็นสระว่ายน้ำครับผม อย่างงานที่มีชื่อว่า A Bigger Splash ที่เป็นรูปสระว่ายน้ำที่เหมือนเพิ่งมีคนกระโดดลงไปครับและน้ำก็ splash ขึ้นมา ก็เป็นงานที่โด่งดังมากเช่นเดียวกันของเขาครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นสระว่ายน้ำของเขาในงานดังๆ หลาย ๆ ชิ้นนะครับ รวมไปถึงภาพ painting ที่แพงที่สุดในโลกสำหรับ artist ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ด้วย คราวนี้ครับเราจะมาพูดถึงเดวิดกับการถ่ายรูปของเขาบ้างครับ แน่นอนว่าศิลปินอย่างเดวิดครับก็ต้องมีกล้องเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าศิลปินเนี่ยเวลาที่เราจะ showcase งานนะครับหรือว่าจะเอางานไปทำ portfolio ยังไงเราก็ต้องถ่ายรูปอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นครับการมีกล้องนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ธรรมดาสำหรับเดวิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเดวิดนะครับก็จะไม่ได้มองว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยเป็นอุปกรณ์สร้างงานศิลปะอุปกรณ์หนึ่งในก่อนหน้านั้นครับเพราะเดวิดนะครับก็จะมองว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดบางอย่างของมันไม่เหมือนกับการ paint รูป แต่เดวิดนะครับก็ได้มาค้นพบกับการถ่ายรูปที่เป็นแบบของเขาเอง เป็นแบบฉบับของเดวิดนะครับ ครั้งแรกเมื่อตอนที่เขากำลังทำงาน painting โดยมี subject เป็น interior ห้องนั่งเล่นใน LA ครับ มันเกิดจากการที่เขานะครับต้องการเอารูปที่เขาถ่ายมา เพื่อมาทำเป็น reference ในงาน painting ของเขาครับ และ ref ในงานของเขาครับที่เขาเอามาใช้ก็มาจากรูปที่เขาถ่ายจากกล้องโพลารอยด์ครับ เดวิดนะครับก็กล่าวว่าจะถ่ายรูปหลาย ๆ ใบ แล้วก็จะเอามาเรียงต่อกันให้กลายเป็นภาพใหญ่ ๆ ที่เขาจะสามารถลอกองค์ประกอบมา paint ได้ แต่ตอนที่เดวิดนะครับลองเอารูปโพลารอยด์เหล่านั้นเนี่ยมาจัดเรียงกันอีกทีครับเขาถึงได้มาสังเกตว่าไอ้ที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันน่าสนใจมาก ๆ เลย และนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของการทดลองการถ่ายภาพของเขาที่เดวิดเรียกว่าเป็นการถ่ายแบบ Photo Joiner ครับในตอนแรกที่เดวิดเริ่มต้นถ่ายภาพครับมีคนจำนวนมากเลยครับที่วิจารณ์เขานะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงไปเสียเวลากับการถ่ายภาพทำไมไม่ paint นะครับไม่วาดรูปต่อล่ะเดวิดครับก็บอกว่าเขาไม่ได้แคร์นะครับไม่ได้แคร์คำวิจารณ์พวกนั้นเลยและเขาเองนะครับก็ไม่ได้มานั่งคิดด้วยว่าการถ่ายภาพเนี่ยเป็นงานศิลปะจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นนะครับเขาก็แค่อยากทำก็อยากทดลองก็เลยลองทำดูครับเดวิดนะครับบอกว่าการถ่ายรูปคือวิทยาศาสตร์การตอบสนองของสารเคมีต่อแสงแต่ตัวหลักการของกล้องเองอะครับมันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วครับโดยคนที่ใช้งานมาเนี่ยก็คือคนจำพวกจิตรกรนั่นเองครับการทำงานของกล้องครับตั้งแต่กล้องถูกสร้างมาครั้งแรกจนถึงตอนนี้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากเดิมมากนะครับก็คือเราให้แสงเดินทางเข้าหาเลนส์แล้วก็เข้าไปที่ตัวรับแสงหลักการนะครับของกล้องก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดภาพที่เราเห็นครับโดยส่วนมากเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสิ่งที่เราเห็นในภาพถ่ายภาพหนึ่งครับก็จะจำกัดให้อยู่แค่เป็นภาพสี่เหลี่ยมเท่านั้นและเรานะครับก็จะไม่เห็นอะไรที่อยู่ข้างนอกเฟรมภาพนั้นเดวิดครับก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจดีถ้าเขาจะทำลายกำแพงสี่เหลี่ยมนั้นออกไปซะถามว่าทำไมถึงเอาภาพมาต่อกันทำไมไม่ใช้เลนส์วายนะครับถ่ายไปทีเดียวเลยคำตอบก็คือเดวิดเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเลนส์วายนะครับเนื่องจากการใช้เลนส์วายเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า distortion ของภาพครับพอเราเอาเลนส์วายนะครับไปถ่ายอะไรเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าครับจะมีขนาดใหญ่กว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังแต่ถ้าเกิดเราถ่ายด้วยเลนส์ที่ซูมเยอะๆนะครับอย่างเลนส์ tele หรือว่าระยะ normal เนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างหน้ากับข้างหลังครับก็จะมีขนาดที่ดูคล้ายคลึงกันมากขึ้นเนื่องจากสิ่งที่เขาเรียกว่า lens compression ครับซึ่งก็เป็นวิธีการมองนะครับสิ่งของที่สายตาจิตรกรอย่างเดวิดเนี่ยเขาชอบมากๆแต่ว่าการถ่ายด้วยเลนส์ tele หรือว่า normal ครับแน่นอนว่ามันทำให้เราไม่สามารถที่จะเห็นอะไรในมุมมองที่กว้างเหมือนกับเลนส์วายได้เพราะฉะนั้นนะครับทางเดียวเลยที่เดวิดเนี่ยจะสามารถทำลายกำแพงนี้ออกไปได้ก็คือการเอารูปภาพที่ถ่ายด้วยเลนส์ tele หรือว่าเลนส์ normal เนี่ยหลายๆรูปนะครับมาต่อกันเป็นภาพภาพเดียวให้สิ่งของที่อยู่ในภาพถ่ายเนี่ยมีมุมมองที่เหมือนจะถ่ายด้วยเลนส์ tele แต่ก็มีองค์ประกอบที่กว้างขวางเหมือนถ่ายด้วยเลนส์วายงานภาพถ่ายของเดวิดในช่วงแรกๆครับก็จะเป็นงานที่ใช้กล้องโพลารอยด์นะครับมาจัดเรียงกันหลายๆใบ ด้วยความที่ว่ากล้องโพลารอยด์เนี่ยมันมีกรอบสีขาวใช่ไหมครับเราก็จะได้เห็นงานภาพถ่ายของเขาที่จะมีกิมมิคของความเป็น grid อยู่ในภาพซึ่งภาพของเขานะครับในแต่ละช่องก็จะเป็นโพลารอยด์ที่ถ่ายมาแตกต่างกันไปนะครับใช้อย่างต่ำๆเนี่ยรูปหนึ่งเต็มรูปนะครับก็จะใช้โพลารอยด์สัก40รูปขึ้นไป แน่นอนนะครับว่าการถ่ายโพลารอยด์40 กว่าใบเนี่ยหนึ่งเลยครับมันใช้เวลา subject นะครับก็จะมีการ move ไปมานะครับแต่ว่า2เลยครับคือเดวิดเนี่ยไม่ได้ห่วงความเป๊ะนะครับว่าเอารูปมาต่อกันแล้วเนี่ยรูปมันจะต้องสมานกันอย่างแนบเนียน เพราะฉะนั้นครับภาพถ่ายของเดวิดเนี่ยก็เลยจะมีความเป็นภาพถ่ายต่อเนื่องครับเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับของตัว subject ที่ถ่ายผ่านช็อตแต่ละช็อตในระยะเวลาที่เขาใช้ถ่ายภาพหลายสิบใบครับมันเหมือนกับเป็นการวาดรูปเลยครับเวลาเราวาดรูปเราก็จะวาดทีละส่วนนะครับขยายไปเรื่อยๆจนกลายเป็นภาพใหญ่ภาพหนึ่งการถ่ายรูปด้วยวิธีคอลลาจของเดวิดก็เหมือนกันครับเขาก็จะค่อยๆถ่ายทีละรูปนะครับเริ่มจากตรงกลางของภาพถ่ายเสร็จก็เอามาวางไว้ให้ภาพมันขึ้นมาแล้วก็ค่อยถ่ายต่อเอามาวางขยายเป็นวงใหญ่นะครับไปเรื่อยๆเอาองค์ประกอบใหม่ๆใส่เข้าไปในแต่ละภาพครับ ในภาพภาพหนึ่งเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีรูปมือของเขาอยู่ในภาพ4ช่องเลยก็ได้ครับแต่ว่าเราก็จะไม่ได้มองว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นปีศาจนะครับที่มี4มือแต่เราก็จะเห็นถึง movement ของเขาในช่วงระยะเวลาหนึ่งว่าในระหว่างการถ่ายเนี่ยร่างกายของเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเคลื่อนไหวยังไงบ้างเดวิดบอกว่าเวลาที่คุณเอาภาพภาพหนึ่งมาวางทับซ้อนกับภาพอีกภาพหนึ่งเขาสังเกตได้ว่าเขากำลังเอาเวลา2ช่วงขณะมาต่อกันและผลลัพธ์ก็คือเขาได้เป็นพื้นที่ที่มอบประสบการณ์ให้กับคนที่ดูภาพถ่ายภาพนี้ครับ หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการถ่ายแบบ joiner ที่เดวิดทำก็คือการที่เราสามารถเห็นมุมของบางสิ่งบางอย่างได้หลายมุมในเวลาเดียวกันไม่เหมือนกับการถ่ายทั่วไปครับที่เราจะได้เห็นจากมุมมองมุมเดียวในภาพถ่าย joiner ครับเราจะสามารถเห็นด้านหน้าของบางสิ่งและในขณะเดียวกันก็เห็นด้านบนเห็นด้านข้างและแต่ว่า artist คนนั้นนะครับจะเคลื่อนที่ในฉากนั้นยังไงมันทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆได้ไปเดินรอบๆมองสิ่งของสิ่งต่างๆในที่นั้นจริงๆครับสำหรับเดวิดและก็สำหรับช่างภาพหลายๆคนครับการถ่ายภาพเนี่ยมันคือการหยุดเวลาใช่ไหมครับการถ่ายภาพนะครับที่ทุกอย่างค้างอยู่ในภาพภาพเดียวเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการจับจังหวะให้คงอยู่อย่างนี้ตลอดไปเดวิดครับเขามองว่ามันขาดหายเรื่องของเวลาไปมันไม่เหมือนกับการ paint รูปที่เขาทำนะครับรูป painting บางภาพนะครับด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ดูสมจริงเหมือนกับภาพถ่ายแต่ว่ามีการใช้ brush stroke นะครับมีการเล่นกับมุมมองของ painting เปลี่ยน perspective นะครับสามารถทำอะไรได้อย่างอิสระไม่ได้ถูกจำกัดโดยฉากที่มีอยู่นะครับมันก็เลยทำให้มันดูมีชีวิตครับคุณสามารถที่จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับดูภาพ painting แล้วก็พยายามดื่มด่ำว่าสิ่งที่อยู่ใน painting เนี่ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ถ้าเป็นภาพถ่ายที่ดูสมจริงมากครับมันกลับดูเป็นการหยุดเวลาเอาไว้มากกว่าจริงๆในตอนแรกนะครับก่อนที่เดวิดจะมาถ่ายรูปเนี่ยเขาก็คิดถึงเรื่องนี้ครับแต่ว่าพอที่ได้ทดลองกับสิ่งนี้จริงๆเนี่ยถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็พอมีทางเป็นไปได้อยู่เดวิดใช้งานกล้องของเขาได้อย่างที่ไม่มีตากล้องคนไหนเคยใช้มาก่อนครับเดวิดไม่ได้มองการถ่ายภาพเป็นแค่เรื่องของการถ่ายภาพภาพเดียวไม่ได้คิดว่าภาพหนึ่งภาพต้องมาจากการกดชัตเตอร์เพียงแค่ครั้งเดียวแต่เป็นการ compose ภาพถ่ายหลายๆภาพที่มีมุมมองที่แตกต่างกันให้เข้ามาอยู่ด้วยกันเสมือนเป็นภาพถ่ายภาพเดียวต่างหากครับ ภาพของเขานะครับก็เลยเป็นภาพที่มีมากกว่าเพียงแค่ภาพถ่ายครับ ถ้าเกิดใครศึกษาเรื่อง painting ครับ ไปดูงานโพลารอยด์ของเขาเนี่ย เราก็จะเห็นถึงความเป็นคิวบิซึมของเขามากๆเลยครับ การใช้กล้องโพลารอยด์ถ่ายครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานานมากๆครับกว่าจะถ่ายครบจำนวนที่เขาต้องการ รูปแต่ละรูปนะครับพอกดถ่ายเสร็จเนี่ยเดวิดก็ต้องรอนะครับครึ่งนาทีถึง 1 นาที ในการที่จะได้เห็นว่าองค์ประกอบในภาพเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันนานเกินไปกว่าที่จะทำเสร็จทั้งหมด อีกทั้งการเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับจัตุรัสเนี่ยของโพลารอยด์ก็ยังทำให้เขานะครับไม่สามารถที่จะเป็นอิสระจากการวางองค์ประกอบแนวอื่นๆ ที่เขาอยากจะทำเดวิดครับก็เลยตัดสินใจที่จะหันไปใช้กล้อง 35 มิลลิเมตรแล้วก็กล้อง 110 แทนครับ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความรวดเร็ว แล้วก็ความสะดวก การถ่ายด้วยกล้อง 35 มิลลิเมตรครับก็ใช้เวลาเร็วกว่า แล้วก็พกพาสะดวกกว่าอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่ามันเป็นกล้องฟิล์มที่เราต้องเอาฟิล์มไปล้างครับ ไม่สามารถที่จะเห็นได้ทันที ไม่สามารถที่จะเอามาเรียงต่อกันได้ เพื่อตัดสินใจว่ารูปต่อไปเราจะวางองค์ประกอบยังไง เดวิดครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องจำให้ได้ว่าเขาถ่ายอะไรไปบ้าง ถ้าเกิดเป็นตากล้องทั่วไปครับ เวลาเราถ่ายรูปหนึ่งรูป การตัดสินใจที่สำคัญครับ ก็จะเป็นตอนที่เรากดชัตเตอร์ใช่ไหมครับ ว่าเราจะกดชัตเตอร์ตอนไหน เพื่อที่จะให้ได้จังหวะที่ดีที่สุด แต่สำหรับเดวิดครับ การตัดสินใจที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากจะเกิดขึ้นตอนถ่ายแล้วเนี่ย มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เขายังต้องเอารูปเหล่านั้นเนี่ยที่ถูกปริ้นออกมา มานั่งจัดเรียงกันอีกรอบหนึ่ง เป็นการตัดสินใจรอบที่ 2 ที่มีผลต่อภาพโดยรวมทั้งหมดครับ ในงานสุดท้ายของการถ่ายภาพนะครับ เดวิดได้รับมอบหมายงานจาก Vanity Fair Magazine ของอเมริกา ให้มาถ่ายงานงานหนึ่ง ซึ่งจะนำไปประกอบกับเรื่องราวของนักเขียน ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเดินทางแถบตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกานะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีภูมิประเทศแบบทะเลทรายแห้งแล้ง มีถนนไฮเวย์นะครับลากยาวออกไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ซึ่งเดวิดครับก็ตัดสินใจที่จะตีโจทย์การถ่ายภาพนะครับผ่านมุมมองของคนคนหนึ่งที่กำลังขับรถท่ามกลางทะเลทรายโมเจฟที่อยู่สองข้างทาง เดวิดนะครับก็นึกถึงเวลาที่คนผ่านเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ครับเขาถามตัวเขาเองว่าคนจะมาในพื้นที่ตรงนี้ทำไม คนส่วนมากครับไม่ได้มีจุดมุ่งหมายปลายทางเป็นทะเลทราย ทะเลทรายเนี่ยมันคือทางผ่านครับ ทางผ่านที่มีถนนเพียงแค่เส้นเดียว และคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยส่วนมากก็จะเดินทางไปมาด้วยการขับรถ เพราะฉะนั้นครับ experience ของคนที่เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ มันก็คือเรื่องของความเร็วรถที่กำลังนั่งอยู่ รวมไปถึงความทรงจำว่าเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านป้ายข้างถนนป้ายนี้ไปนะครับเดวิดเนี่ยก็เลยคิดว่าเขาต้องการที่จะรวบรวมประสบการณ์เหล่านี้ของคนคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ในรูปแบบของการทำงาน Photo Joiner ของเขาครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปครับการถ่ายรูปก็อาจจะเกิดขึ้นโดยการที่เราไปถึงสถานที่ที่เราต้องการจะถ่าย เดินดูรอบๆสักพักนะครับเพื่อหามุมที่ดีที่สุด แล้วก็กดถ่ายแล้วก็ถือว่าเสร็จ แต่ว่าแน่นอนครับอะไรง่ายๆแบบนั้นเนี่ยก็คงไม่เกิดขึ้นกับเดวิดแน่นอน เดวิดครับไม่ได้อยากจะถ่ายภาพเพื่อให้คนดูว่าเขาไปไหนมา เขาใช้เวลากว่า 7 วันในการถ่ายภาพจำนวน 800 กว่าภาพขึ้นมา แถมยังต้องใช้บันไดพับนะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญอีกด้วย ถามว่าทำไมนะครับถึงต้องใช้บันไดพับ ถ้าเกิดเราลองโฟกัสดูที่รูปภาพรูปนี้ครับ อย่างที่บอกไปครับว่าในตอนแรกสุดเนี่ยวินาทีแรกที่เราเห็นภาพถ่ายภาพนี้ เราก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็จะเห็นเป็นภาพถนนธรรมดาที่หนึ่งกลางทะเลทราย แต่ถ้าเกิดเราลองใช้เวลาในการมองมันนานขึ้นอีกสักนิดหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าจริงๆนะครับหลายๆอย่างในภาพภาพนี้เนี่ยมันมีความพิลึกอยู่เหมือนกัน ลองใช้เวลาดูสักนิดนะครับ เราจะเห็นว่า detail แต่ละส่วนนะครับในภาพภาพนี้เนี่ยเดวิดครับเขาเข้าไปถ่ายใกล้ๆ subject นั่นเลย เวลาเรามองภาพรวมครับเราก็เลยจะเห็นเป็นภาพธรรมดา แต่เมื่อพยายามจ้องมองเข้าไปที่บางส่วนนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเรานะครับได้เข้าไปยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อจ้องมองเจ้าสิ่งนั้นที่อยู่ในภาพจริง ๆ แต่ด้วยความที่ว่าป้ายข้างถนนนะครับมันสูงกว่าเรา ถ้าเราจะมองมันตามปกติ มันคือการมองจากด้านล่างขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ เพราะว่าป้ายเป็นอยู่สูงกว่า แต่ว่าสิ่งที่อยู่เหนือหัวเนี่ยมันก็จะเล็กกว่าสิ่งที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งอยู่ใกล้เรามากกว่า เดวิดนะครับก็เลยเลือกที่จะใช้บันไดพับ เพื่อปีนขึ้นไปถ่ายป้ายแบบตรงๆนะครับไม่ได้หันขึ้นนะครับหรือว่าหันลง เพื่อให้สิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยไม่ถูกมุมสูง หรือว่ามุมต่ำบิดเบือนสัดส่วนของมันครับส่วนถ้าเกิดเป็นตัวอักษรนะครับที่เขียนไว้บนถนนเดวิดนะครับก็จะปีนขึ้นไปสูงๆเพื่อถ่ายลงมา เพราะฉะนั้นครับในการถ่ายภาพภาพนี้เนี่ย process ที่เราจะได้เห็นเดวิดทำเป็นประจำนะครับก็คือเราจะได้เห็นเขาปีนขึ้นลงบันไดกลางทะเลทรายบ่อยครั้งเลยครับเดวิดนะครับก็พูดติดตลกไว้ด้วยว่ามันมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่เขากำลังถ่ายภาพอยู่เนี่ยเขาเห็นเฮลิคอปเตอร์นะครับบินอยู่เหนือหัวเขาน่าจะมาเพื่อตรวจตานู่นนี่นั่นนะครับเดวิดครับเขาก็เพิ่งคิดได้ว่ามันน่าจะดูแปลกมากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่กำลังขับเฮลิคอปเตอร์อยู่ และไม่เห็นคนนะครับเป็นชายผมบลอนด์กลางทะเลทรายกำลังปีนบันไดกำลังทำอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่กับป้ายข้างถนนแล้วก็ต้นตะบองเพชรเพราะเอาจริงๆแล้วนอกจากเดวิดแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีใครแล้วครับที่คิดจะเอาบันไดพับมาที่นี่แต่ในสุดท้ายครับเดวิดก็ถ่ายภาพมาทั้งหมด 800 กว่าใบนะครับแล้วก็เอาภาพเหล่านั้นเนี่ยมาเรียงด้วยกัน กลายมาเป็นภาพที่โด่งดังภาพนี้ที่มีชื่อว่า Pearblossom Highway ครับหลังจากที่รูปนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาในปี 1986 เดวิดก็ไม่ได้กลับไปถ่ายรูปอีกเลยครับเขานะครับไม่ได้บอกว่าทำไม ไม่ได้บอกว่าจะกลับมาถ่ายรูปอีกหรือเปล่า บางทีเขาก็แค่อาจจะอยากเล่นกับมัน แล้วก็เล่นกับมันจนเบื่อแล้ว อยากจะลอง explore กับมันจนรู้สึกว่าเขาได้ explore จนเต็มอิ่มแล้ว หรือเขาแค่อยากจะไปเล่นอย่างอื่นต่อก็แค่นั้นเองครับ ไม่แน่ครับเราก็อาจจะได้เห็นเขากลับมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเขาต้องการ ในรูปสุดท้ายของเขารูปนี้นะครับเราได้เห็นการพัฒนาทางด้าน visual ของเขาอย่างเต็มเปี่ยมครับสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์การถ่ายภาพแล้วก็การ painting เราสามารถที่จะมองย้อนกลับไปในงานที่เขาเคยทำว่ามันมีที่มาอย่างไงมันคือเส้นทางของเขาจริงๆครับมันคือรูปของชายที่มีชื่อว่า David Hockney ในท้ายที่สุดแล้วครับสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยก็ยังเป็นการ painting อยู่เดวิดรู้สึกได้เป็นอิสระมากกว่าเวลาที่เขาได้จับพู่กันครับและในเวลาชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยผมก็คิดว่าเดวิดก็อาจจะแค่อยากนั่งเล่นในห้องแล้วก็ท่องไปในโลกจินตนาการของตัวเองก็เท่านั้นเองครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในเวลาที่เขาถ่ายรูปก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ paint รูปแล้วและเขาก็ paint รูปด้วยนะครับในเวลาที่เขาไม่ได้ถ่ายรูปเช่นกันบางครั้งก็ paint รูปไปแล้วก็ถ่ายรูปไปในเวลาเดียวกันบางครั้งครับ subject 1 subject เนี่ยก็อาจจะมีทั้งงานภาพถ่ายแล้วก็งานวาดทั้ง2อย่างเลย ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบงาน painting ในช่วงแรกและหลังจากที่เขาได้จับกล้องถ่ายภาพครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าโอเคการถ่ายภาพของเขาเนี่ยมันได้สไตล์อะไรหลายๆอย่างมาจากงาน painting ของเขาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่างานภาพถ่ายของเขาก็ส่งผลต่อสไตล์การ painting ของเขากลับมาเช่นเดียวกันเขาเป็นจิตรกรครับแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เขาสามารถ paint งาน painting ที่แพงที่สุดในโลกของเขาได้ก็มีรากฐานมาจากการถ่ายภาพนี่แหละครับความ special นะครับของเดวิดก็คือการที่เขาสามารถผสานงานสองแขนงให้สามารถไปด้วยกันได้สามารถที่จะเห็นได้ว่าแม้เขาจะเปลี่ยนอุปกรณ์การทำงานแล้วเนี่ยแต่งานทั้งงาน painting แล้วก็งานภาพถ่ายของเขาก็สามารถที่จะเดาออกได้ว่านี่คืองานของคนคนเดียวกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับก็คือเขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากงานทั้งสองแขนงเพื่องานของตัวเองได้อย่างลงตัวผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เปลี่ยนสไตล์มาตลอดช่วงชีวิตของเขาครับเริ่มจากการ paint แบบ abstract นะครับดูไม่ออกว่าสิ่งที่อยู่ในภาพเนี่ยมันคืออะไรไปจนถึงการ paint แบบ realist ที่มี feel ของการวาดภาพเหมือนแล้วก็ไปถ่ายรูปต่อนะครับไปทำ stage แล้วก็กลับมา paint อีกผมนะครับรู้สึก respect ในตรงนี้ของเขาครับผมรู้สึกว่า artist ที่ดีครับจะไม่จำกัดตัวเองว่าฉันจะต้องทำสิ่งที่ฉันรู้จักและสิ่งที่คนให้คุณค่ากับฉันเท่านั้นผมเชื่อว่า artist ที่ดีครับไม่ควรจะกลัวนะครับที่จะลองอะไรในสิ่งที่เขาต้องการจะลองถึงแม้ว่าคนอื่นนะครับจะมองว่ามันเป็นการเสียเวลามากแค่ไหนก็ตาม artist ที่ดีไม่ควรคิดว่าการลองอะไรคือการเสียเวลาการไม่ลองต่างหากครับคือการเสียเวลาที่เราจะได้รู้จักตัวเองเร็วขึ้นแล้วก็ค้นพบตัวเองในระดับที่ละเอียดอ่อนกว่าคนอื่นๆ artist ที่รู้จักตัวเองครับคือ artist ที่เก่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะลองอะไรครับลองเถอะครับมันไม่เคยเสียเวลาเลยครับแล้วก็คุณไม่จำเป็นที่จะต้องลองอะไรใหม่ๆเฉพาะในศิลปะในแขนงที่คุณทำอย่างเดียวเลยก็ได้คุณจะไปเรียนเรื่องดนตรีไปเรียนเรื่อง painting ไปอ่านวรรณกรรมไปดู performance art หรือว่าจะไปลองสไตล์การถ่ายภาพอื่นๆที่มันอาจจะตรงกันข้ามกับที่เราทำอยู่ก็ได้เหมือนกันครับ อะไรก็ตามที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่าศิลปะ มันสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดจริงๆ และถ้าเกิดเราสังเกตมันให้มากพอครับ เราจะค้นพบว่าในแต่ละแขนงของงานศิลปะ มันมีอะไรเจ๋งๆ ให้เราไปหยิบมาผสมผสานกับงานเดิมของเราได้ ถ้าเราจำกัดวงพฤติกรรมการทำงานของเรานะครับให้อยู่แค่ในกรอบของการถ่ายภาพอย่างเดียว เรานะครับก็อาจจะถูกจำกัดความครีเอทีฟเป็นวงแคบประมาณหนึ่ง หาอะไรแนวใหม่ๆ ถ่ายได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดเราลองคิดให้กว้างกว่านั้นครับ มองศิลปะแขนงอื่นควบคู่ไปด้วย ผมเชื่อว่ามันยังมีไอเดียเยอะเลยครับ ที่รอให้คนเข้าไปหยิบจับมันมาผสมกันอยู่สำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับการเสพภาพถ่ายและออกไปถ่ายภาพกันนะครับ ขอบคุณครับ